ที่พักนักเลงครับเบิ่งเอาแม่สาวพูน รถก็สิพังได้อีละ พูนโอ้แต่ละโตพูนรถสั้นมาครับนักเลง นี่เลยนักเลง พูนตัวหนึ่งตัวดำๆพูนตัวหนึ่ง พูน มีแต่นักเลงตัวนี้ อ่ะสวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่อง Sutthiwat Farm เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ แยกการช่าง กันทรลักษ์ครับศรีสะเกษ วันเสาร์ที่ห้าครับ เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นัดนี้แน่นคือเก่า คึกคักหนาแน่น หลาย หลากหลายงัวเลี้ยงงัวงามงัวสาวงัวทอง งัวเนื้อ งัวโค้งงัวขุน โซนนี่คนแน่นเต็มสนามคือเอา แน่นเวที อ่ะพาไปเบิ่งไปชมนะครับบรรยากาศ สายเลี้ยง สายขุน ไปครับ อาดคนลุ่มแซวเลยของงามตัวนี้ แจ่มเลย งัวงามงัวงาม เพิ่นกำลังชมกันอยู่ งามๆนี่สิจักบาทละบาทนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้คืองามดีแท้บาทนี่ เครื่องดำเครื่องใหญ่เพิ่นกำลังต่อรองกันบ่พ่อ โอ้ <laughs> จักบาทบ่เพิ่นวะ นี่ครับเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ งัวงามงัวงาม
เราก็เสียงมาห้าปีแล้วเรา ขายไปละขายแล้วครับ
อ้าว
สามหมื่นสามหมื่น
ขายแล้ว สามหมื่น โอ้มาบ่ทันครับ
ให้สามหมื่น
สามหมื่น งัวงามขายไปแล้วสามหมื่น
งาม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 พ่อฟังราคาเล่า เขาซื้อ
โอ้
โอ้นางนุ่งดีหมดงัวไม่สาวน้ำนะงัวมันแกนี่มัน
ขายต่อเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นครับสามหมื่น
สามหมื่นไม่ขายต่อเท่าไหร่ ไม่ขาย <laughs> ไม่ขายแล้ว
ไม่ไม่เขาไม่ขายไม่ขายเขาไม่ขายแล้วเขาให้ ให้ตลาดเขาบอกขายเพราะว่ามัน
<laughs> เอาไปเลี้ยง
เขาเลี้ยงเขาไปเลี้ยงเขาไปเลี้ยงอาจารย์ล่าก็เป็นนักครู
อ๋อเขาคุณ คุณตาเอาไปเลี้ยง
เขาไม่ไม่ขายไม่
ครับอ๋อซื้อเรียบร้อยแล้วเอาไปเอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงครับ
สามหมื่น
ครับ
โอ้ง่วงงามครับ
อ่า
สมัยนั้นก็สิหกเจ็ดหมื่น
เป็นแสนเนาะ เจ็ดแปดหมื่นเป็นแสนเป็นแสน
เป็นแสนเจ็ดแปดหมื่น ตอนนี้สามหมื่นครับเอาไปเลี้ยง
ซื้อได้ที่อยู่เราสายตาเราถึง
เพิ่นขายเพิ่นซื้อไปแล้วครับเอาไปเลี้ยงมาว่าท่านครับตัวนี้ งามดี ใหญ่ร้อยสี่สิบกว่า
ผสมแกผสมแล้วสมโต
สมตัวจริงไม่เรียบร้อย
อ่า
โอ้
สมโตนั่นรอบมานี่วันที่สิบนิดมานี่ล่ะ
ครับผม
อีกห้าวันก็รอบมัน
โอ้ สุดยอดเลย
แม่นครับ
ซื้อขายไปเรียบร้อย
หางเลือกดี
ครับ
เล็บสวยมากเลย
เรียบสวย นี่ครับ สุดยอด สุดยอด ตัวนี้ เพิ่นซื้อแล้ว
ตัวนั้น เอาไว้ให้เล่า
ยอดนี่ล่ะ
เอาแบบจ่อๆเลยโต๊ะบักใหญ่หนึ่งหกพัน
แม่น หกพันซื่อๆนี่แหละ
โอ้ ช่วงนี้แห้งบุญบ้านหลาย
เออ
หกพัน แบบจ่อๆเลยย่างมาไกลๆก่อนคือตัวใหญ่เลย ตัวนี้ครับหกพัน สายเถิก ตีราคาเนื้อไปเลยหกพัน ตัวบักใหญ่นะครับร้อยยี่สิบเนี่ยร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบ เอาแบบมินๆเลยนะบ่เนาะ
อืม
ตัวนี้ได้เอื้อยกับน้องบ่
แม่กับลูกบ่
แม่กับลูกหลายได้พ่อ
แต่ว่าเราก็ว่าเพิ่นเนี่ยเจ้าเพิ่นว่าเท่าใดนี่
อืม ของพ่อเบิดหรอบ่นี่นี่เป็นบ่
อันนี้ยังแม่สาวนั่น
อ๋อแม่สาวแดงๆนี่
กับแม่ลูกเหลือง
แม่สาวแดงๆนี่หลายได้พ่อ
อันนี้หมื่นสามพันห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อยแม่สาวแดงๆ ห้องแบบผ่านบ่หลายเลยตัวนี้
บ่บ่
เอาแบบจ่อๆกันเลยตัวนี้โอ้
จ่อเลย
แม่ลูกเลยพ่อ
ตอนนั้นสองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพัน
อ่า
แม่บักใหญ่เลยแม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่ครับตัวนี้
ตัวผู้
ลูกตัวผู้ ม่อนนั่นแม่นบ่พ่อ
เมื่อนั้น <coughs> งัวเพิ่น
อืม
งัวเขา
ของพ่อเลือดนี่เนาะ
แม่น
หมื่นสามแล้วก็แม่ลูกสองหมื่นสาม
แม่น
เดี๋ยวเบิ่งงัวก่อนจังหน่อยสัน นี่ครับอันนี้สองหมื่นสาม ไอ้เนี่ยใจเย็นนี่ครับเบิ่งให้ แม่ลูกสองหมื่นสามเบิ่งก็ได้พี่น้องงัวมันหลายมื้อนี่ สนุกเลือกแต่ว่าก็เบิ่งยากจังหน่อยมันหลายแฮง เครื่องแดงจังหน่อยจักตัวใดเป็นตัวใดหลาย งัว คักคักมื้อนี้ งัวเยอะงัวเยอะ ตัวนี้ล่ะใครอยากได้โทรมาด่วนๆนี่ตัวหกพันนี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs> เบอร์ไหนเบอร์โทรพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
สี่แปด
สี่แปด
อ่า
โอ้นี่ครับ ใครสนใจ โทรมาครับหกพันแค่นั้น
หกพัน
ตัวบักใหญ่นึงเลยครับนี่นี่นี่มันเป็นตัวหน่อยต่อรองได้จักหน่อยอยู่บ่พ่อ
แต่สองร้อย
ได้สองร้อย <laughs> ต่อรองได้สองร้อย เบิ่งเอาแต่ว่าจักสีท่านเพิ่นนะบ่เด้อนี่หกพันเพิ่นไปเอาคนกันมาเบิ่งแล้วนะ จักสีท่านเด้อบ่ล่ะ
อ่า
เบิ่งราคาเอา นี่แหละพี่น้องนั่นอ้ายแล้วมาเอาแล้ว
ได้สองร้อย
ลดให้อีกสองร้อย เพิ่นอาจจะเอาไปก่อนนั่นแหละตัวหกพันนี่
นี่ก็สร้างหัวมัน
มาคือเก่าบ่านี่ไผมักง่วงงามพัดว่า เอ้ามีมาอยู่ตัวหนึ่งหัวโลนพร้อมบ่พ่อ
แมนแมน
จักบาทละพ่อ
เปิดไว้สองหมื่นสามมือ
สองหมื่นสามพัน ในง่วงงามไปเลี้ยงหัวโลนพร้อม
ครับ
แม่สาวบ่พ่อหรือไหน
แม่สาวแม่สาวพร้อมผสม
โอ้ยครับเบิ่งหน้าตา หัวสาวสวยๆหัวโลนไผกำลังตามหารุ่นนี้อยู่ ลดราคามาหลายแล้ว
แมนครับ
สมัยก่อนนี่หลายหมื่น หกเจ็ดหมื่น
แต่ว่าก้อนนี่หลายหมื่นนะ
สมัยก่อนนี่หลายหมื่นอยู่ ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับสูงร้อยสี่สิบห้าคนละเหลือสองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันต่อรองได้อีก
ห่วยฟัง ฟังบ่ผิดตัวนี้
ต่อรองได้อีก
สองหมื่นสามพันต่อรองได้อีก
ครับ
แม่สาวพอผสมบ่มีตัวนี้ยัง
บอครับ
เครื่องดำดีพ่วงหางยาว หัวโลน ม่วนจังสีละพ่อแม่นี่บ่พ่อ
แมนแมนแมนครับ
อ้าวเบิ่งของอันน้อยน้ำ
ไทยกี่เฮ้านี่
ไทยกี้เลือดร้อย
ครับไทยเลือดก้อย
หลายปานใดพ่อ
เก้าพันครับคุณ
คู่นี่เก้าพัน
พันหนึ่ง
บอกสองหมื่นห้าร้อยบอกฟันหนึ่งบอก
เท่าไหร่ เอาสองหมื่นห้าร้อยก็เอาเถอะล่ะ
เอาเก่าฟันคือเก่า
บอบอ
เอา
สองหมื่นอยู่
สองหมื่นห้าร้อยเอา
สองหมื่นเขียนมาสิขายเหรอมันขาดทุน
เออ
บ่ได้ก็เอาไว้ก่อน บ่บ่ได้รู้เขาก็ให้หลายคนอยู่ราคานี่
เออ ถ้าแกเวียดก็สิเอาไปเลี้ยงคือกันบ่านี้ เอา
บ่บ่เอาไว้ก่อนเสียขาด
ไทกี้นี่ เก้าพัน
บ่แม่นหน่อยๆเอ้ย
ตัวบักใหญ่เลย ก็มาให้ราคาเหนืองัวงามสองหมื่นก็อีกห้าร้อย สองหมื่นเต็มก็สิสื่อเพิ่นว่า นี่ครับตัวแกงั้นเรามาต่ออีกตัวแกเวียดละ เพิ่นเอางัวงามไว้ซื้อนี้ก่อนเท่าละ พอซื้อพอเลี้ยงอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ งัวงาม เอาสองหมื่นสอง กับเก้าพันนะครับแม่ลูกไทกี้ เลือดร้อยนะครับตัวนี้ เก้าพันบาท ไทกี้ร้อย ขายเราบ่พ่อ
หลายแล้ว เก้าพันก็ให้ สองหมื่นเสียเอาทำเขาให้เลยนี่สองหมื่นคนเดียวละให้
เอานี่สองหมื่น เอาเบอร์โทรไปพ่อเบอร์โทรเฮ้าสัน
แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สามหกหก
สามหกหก
ศูนย์สี่สองห้าครับผม
ศูนย์สี่สองห้า
ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้สองหมื่นสองห้องไว้
แมน
เราแกอยากได้สองเฮ้ยใจเย็นนี่ละ <laughs> ตกใจ
เวียดเวียดเพื่อนให้
เวียดก็สิเท่าไรบ่
เวียดเพื่อนให้ เก้าหมื่นเก้าพันห้าครับว่า
อืมเงินเก้าพันห้าร้อยเอาให้คนไทยซะดีกว่าเอาไปเลี้ยงพี่น้องตัวนี้เป็นได้เลี้ยง
แมนครับ
แล้วก็งัว
งัวลูกคอกได้นี่
งัวลูกคอกกี่ของอีก
แมนงัวเกิดกับผมเลยนี่
โอ้นี่ครับ งัวเกิดอยู่คอกพ่อเราเองแล้วก็ มีเลือดร้อยนำ
เลือดลอยเลือดก้อยครับ
เก้าพัน
เก้าพันต่อรองหลายๆเติบ
ได้สองตัวแม่กับลูก เอานี่ละไปสนใจครับโทรมางัวงาม งัวเลือดร้อยก็มีนี่ละเลือดร้อยของแท้ ของแท้ของแท้เอาโทรมาครับพี่น้อง มาแล้วเจ้าของงัวมาแล้ว
คนอย่างละเอางัวมาต่อไว้ว่างกันกันนั่น
หมื่นเอ็ดกับเจ็ดร้อยด้วยด้วยด้วย ถ้าถามกันอีกอยู่ อันนี้แม่ลูกกำลังดูดกันอยู่ กำลังดูกัน เป็นแต่เลี้ยงอยู่หรอ แค่ว่าล่ะ
ตัวไหน
พ่อ
หมื่นสองพันห้าพ่อลูกแรก
อืมห้องห้องไว้
ห้องห้องซื้อเลย
นั่นใกล้เลยตัวสัน <laughs> พอแล้วห้องไว้หมื่นเฮ้ยอะไรระวังหลังพ่อพ่อระวังหลังเออเออเออ โอ้ หมอนี่
เกี่ยวคือเจ้าของแท้เหรอ
เออ ทากล้วยหมอนี่ โอ้อันตราย
ขอตัวเอาไปก่อนเขาสิไล่
ไปย่างย่างมันสิอันโค้มหลังไปดอกเออนั่นละ เขียนไป สายเหนือครับเต็มเป็นฝูงเลยแยกตัวใดเป็นตัวใดละบัดนี้ อ้าวโค้มเข้าไปอีกแล้ว <laughs> หมอนี่ สายโค้มตัวนี้
ในห้องหมื่นสองพันห้าเพื่อต่อเนี่ยจักหน่อยเพื่อกำไรจักหน่อย
ห้องไหวหมื่น หมื่นสอง
ก็ได้ซื้อได้ขายกัน
แม่ลูก
เอาหมื่นที่ห้าร้อยกำไรที่ห้าร้อย
แม่ลูกลูกตัวแม่ งัวไทยกลางๆแม่กระสูงร้อยสามสิบ ลูกตัวแรกพ่อม ท่านี้กำลังต่อกันอยู่ครับ ห้องไว้หมื่นสอง
ถ้าถ้าหมื่นคือเดี๋ยวไว้ก่อนครับ
หมื่นสิบห้าร้อยตอนนี้
ถ้าหมื่นที่ห้าร้อยให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงมันบ่ได้กำไรหลายเลยครับ
อืมลดมาตัวนี้จากหมื่นเจ็ด
เออขายขายหมูขายมา สามสิบสี่สิบตัว
เหลือสิบห้าร้อยแล้วตอนนี้
ตัวเอาตัวเล็กๆหน่อยๆนะพ่อตัวนี้ก็เอาอะไรที่ห้าร้อยนี่ค่าใช้จ่ายค่าขนเข่าคอกค่าขนเอาไม้ค่าบัตรมันก็อีกตัวกำไรพันหนึ่งล่ะ
ใกล้แล้ว อืม
สามคนได้นี่ครับ
สามคนอีก
ก็สามคนกำไรพันหนึ่ง
โอ้ ถือวุละสามร้อย
เดี๋ยวคนละสามร้อยสามสิบสามบาท
ครับสามร้อยสามสิบสามบาท
เออ
จุดสามสาม
ก็ยังไข่บ่หลุบตัวอื่นหลุบตัวครับ
จุดสามสามเปล่า
ได้เท่าไหร่พ่อ
<laughs>
พ่อได้เท่าไหร่
กำลังพิจารณากันอยู่
คำคูณอยู่ดอกข้อขมมันกินแต่เพื่องว่าคนแบบที่ก็โต
สายเลี่ยงสายเลี่ยงครับ
เที่ยงเที่ยง
ราคาย่อมเยา
อันนั้นมันอยู่ในใจมันออกมาข้างนอกมันแต่จักที่มหาลอยที่ออกมาข้างนอก อันนี้
<laughs> ขอจะซื้อหาลอยเลย
ไปไปซื้อตอนไปซื้อสองสามรอบเลยพ่อ มาในเพื่อที่
แม่ลูก
ไปไปต่อเขาเพื่อแรกบ่กล้าซื้อได้ เขาให้เที่ยงกับทองกันผมไม่ซื้อแล้วครับคาบัตรเขาคามาผมยังได้ครับ เออ โอ้ยแต่บอก
พอเราเอาเพียงเพียง
โอ้ยเขาบอกให้นอนน้ำแล้วพอ
เพียงได้อยู่แต่ว่าบ่ได้
ขาปกติครับบ่บ่โรครับประกัน
พอเราเอาเพียงเพียงแล้ว
เขาอยู่นี่ประจำครับ
ผู้ขายก็เอาจากสิบห้าร้อย
แม่หกลูกสี่แล้วตีสั่นดี
อยากได้เพียงเขาก็อยากได้สิบห้าร้อยไปมันก็มาถือกันแหละ
แม่หกลูกสี่มันก็เพียงแล้วว่ะเนาะ
ครับ
แล้วตีแม่หกมันลูกสี่มันก็เพียงพอดี
สองโค้งโค้งหนึ่งเล็กหน่อยมาหรอเจ้าคือบอกมาน้ำผูกกันคือน้ำ
ได้รุ่นอยู่ดอก
เอามาเบิ่งอีกด้วยคมนึง
โค้งความหนาสองหมื่นกว่า
บรรยากาศการต่อรองกันพอแล้วว่าเอาเพียงเพียงได้บ่
ที่มาลอยครับ
อันนี้เพิ่นต่อรองกันอยู่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ขอพูละสามร้อยก็พอว่า
ไปแล้ว
พอได้เท่าไหร่เต็มที่เลย
ครับปรับใส่กันใกล้แล้ว
ครับว่า ว่ารู้ดอกเบี้ย
ปรับใส่กันปรับใส่กัน ฮะ
พอไม่ส่งมา
ขายแล้ว
มือพันหนึ่งพอไม่ส่ง
เอาอย่าช่องมาสูบเด้อไป ขายงัว
ไปขายงัวมานี่
เออพอเอามาจำก่อนเอามาจำให้ผมมาจำก่อน
เออ ขายเรียบร้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
จำห้าร้อย
แม่ลูกครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
บ่บ่ได้เคลื่อนที่อยู่นี่
อันนี้ราคาซื้อขายจริง
ไม่ได้ไปไหน
จะอยู่จุดประจำคือต้นมะม่วง
เออส่งความเดี๋ยวให้ได้หน่อย
อืม จบการซื้อขายเรียบร้อย
พอเอาเบอร์โทรให้เด็กๆกับเบอร์เบอร์โทรตามมา เอาพันหนึ่งก็ได้มาจำผมไปยังเราผมผมโดนก่อน ครับครับ
อืม ตัวนี้เลยพี่น้อง
เหลือ
จบการซื้อขายแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ผมผมไปส่งของผมนี่นะสองตัว
อืมเหมาะ ซื้อขายเรียบร้อย
ตาย
เสียวจักบาทละบาทนี้ เจ็ดพันห้าร้อยพันว่า
อยู่ดีกินแล้วนะ อยู่ดีพันหาด้วยขายเขา
ฮะ
เอ้ยเจ็ดพันห้า ต้นแปดพันห้าว่ายังขายอยู่เด้อดีเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าแปดพันห้า
เออ ไปเลยสิขายได้สิผมก็ยังขายบ่ได้ เออ
ฟังเอาเด้อราคานี่
ตายตายเจ็ดพันห้าอีพอ
เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าแปดพันห้า
เออแกก็แก
ตัวได้ไล่นี่พอจักบาท
ตัวลายๆแล้วจะโอ้พันห้าบ่มีคนซื้อเออบ่มีคนซื้ออีก
หกพันห้า ห่วย <laughs> ไล่เสือพร้อมหายากได้รุ่นนี้
หายาก
ของรักษาของหายากที่ครับพ่อ
แน่นอนแน่นอน
โอ้หกพันห้า ไล่เสือ
หกพันห้าเจ็ดพันห้าแปดพันห้า
หกพันห้าเจ็ดพันห้าแปดพันห้า
แปดพันห้าเออถือคัก
คือคัก
มือนี้เวียนดับแล้วเวียนนี้แล้ว
สนุกเลือก
คนทางเดียวกันล่ะ
เบอร์โทรไว้เบอร์โทร
เอาเบอร์โทรไปนะ
เบอร์โทรเบอร์ไหนนี่สิเอาเอาตัวนี้นี่ เพื่อมีผู้มักเอา
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหกหนึ่งสามห้าสองสี่
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหกหนึ่งสามห้า
เก้าหกหนึ่ง
สามห้าสองสี่
สามห้า
สองสี่
สองสี่นี่แหละมักตัวไล่เสือนี่นะครับ
ไปไม่ได้ลุงบ่ได้นอนให้มาน้องไป
โอ้เอาพามาชมแม่สาว ได้ว่าได้
แม่สาวงามๆครับ เอาหมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย ยากยากยาก
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับแม่สาวน้อยสวยๆราคาห้องไว้ซื้อๆ
ครับ
ต่อรองได้นะครับ
กับแม่ลูก
เดี๋ยวเบื้องหน้าตาเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ เครื่องดำดี เครื่องดำดีพ่วงหางยาว หมื่นสิบห้าร้อยแล้วก็มาเบิ่งแม่ลูกกันมา เอาส่วนสูงกับประมาณร้อยสามสิบตัวนี้ แม่ลูกประมาณนี้ นี่ว่าลูก อันนี้แม่ โอ้ เฉพาะลูกชายยักบาทละบัดนี้ ยักบาทนะ หมื่นสี่ร้อย โอ้หมื่นสี่พัน แม่ลูกครับหมื่นสี่พัน แม่หมื่นหนึ่งลูกสี่พันบ่ ยักบาท เอาตีรวมก่อนหมื่นสี่พันเป็นงัวไทยกลางๆยังหน่อย อันนี้แม่เพิ่น แม่ก็สูงร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าลูกหนาตึบเลย ลูกหนาตึบเลย นี่ครับลูกเพิ่น บักเทิกหนาแห้งเนาะ บ่ได้แยกไว้ <coughs> บ่ได้แยกบ่ บ่ได้แยก
เนี่ยแม่สาว
อืมตัวนี้แม่สาวสวย
แม่สาวสวยๆ
เจ้าบาทได้แม่สาว
หมื่นห้าร้อย
หมื่นหนึ่งก็อีกห้าร้อย ตัวเทิกแม่นนี่บ่
มีแม่ลูกอีกแม่ลูกลูกตัวเมียนี่
เทิกบ่แม่น ถ้านี่แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับกับหมื่นสี่คือกันครับ
หมื่นสี่คือกันอืมเอาแล้วครับ
ลูกแรกคือกันครับ
มันเป็นท้องใหญ่แล้วบ่นี้หรือยังไง
ลูกลูก
มีแต่ผู้ถามหาลูกมันตัวนี้
มีคนถามหลายเจ้าแล้ว
มีแต่ผู้อยากได้ลูกมันตัวนี้เดี๋ยวผู้ไม่อยากได้ลูกบ่
บอ
แม่ลูกลูกโต
เมีย
ตัวแม่หมื่นสี่
หมื่นสี่
ไล่ออกมาทางนี้ได้ไล่เอาออกมาโชว์เนี่ยลูกมันมาพี่หลาพี่ เนี่ยเบิ่งลูกมันก่อนจังหน่อยพี่น้อง แม่ลูกรักหมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นสี่ เนี่ยเบิ่งลูกมัน ลูกแม่ โอ้เบิดเรียบร้อย
หนึ่งหมื่นสี่พันหมดแล้วครับ
หมดทุกตัวแล้ว
ครับหมื่นสี่พันหมื่นห้าร้อยหมื่นสี่พันแม่ลูกแล้วก็หมื่นสิบห้าร้อย
ครับผม มีแต่ผู้อยากได้ลูกมันเนาะ
ครับมีคนถามหลายเจ้าแล้วหนาหนาตันๆเลยครับ
นี่ครับลูกมัน คือว่าแยกรถไปครับ
ยังยัง
<laughs> เอาเบอร์โทรเบอร์ได้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกสี่แปดครับ
หกสี่แปด
เจ็ดเก้าห้าหกครับ
เจ็ดเก้าห้าหก อำเภอ
อยู่ขุขันธ์ครับศรีเกต
ขุขันธ์ ไผอยู่โซนนี่ส่งให้
ครับฟรีครับ
ฟรีนะผมโอ้เอาโทษสนใจโทรมา
ครับผม
เอามันมันครับ
ครับ
โอเค
งัวเขาเด้อไผก็ได้
ขายตัวละเจ็ดพัน มีกี่ตัวพ่อ
คอกนี้ไม่มี
สอง
หนึ่งสองตัวนั้น
ของใครนะคะเป็นของ
เออ
อ๋อขายหมดแล้ว
ตลาด
ขายหมดแล้ว
เมื่อวานผมขายโอ้บักไงบักงาม
ขายขาดทุนอยู่แล้ว
ขายตัวละเจ็ดพันห้า
ทุกคนมีสิทธิ์ไป
รุ่นนี้เจ็ดพัน
วัน วันนี้
ได้นะคะเท่าแก่
<coughs> วันนี้เอามาไม่ได้เลย
พูดได้
มีแต่ขาดทุนเลย
อย่าไปปล่อยงัวเขาเด้อ
ครับ
ขาดขาดขาดหลายพันอยู่ โอ้ขาด
แม่
ตอนเอามาไม่ดื้อใช่ไหมครับตัวดำนี้
เจ็ดแปดพัน ไม่ดื้อจูงก็ขึ้นง่ายๆเลย
อ๋อ
ทีนี้เวลาขึ้นรถมันก็นอน
อ๋อ
นอนมาถึงนี่แหละ
ครับ
แล้วคนจะซื้อนะว่าให้ไล่ให้ลูกดู
อ่านิสันนวลาเรียกว่า
ขามันเป็นไรไหมบอกว่าขาดี
พอพึ่งจอจานหกหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่ง
พอมันลุกมันเองสนิสัดใส่เลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
กรุณา
โอ้
จากดีๆเนาะ
ยับรถเนเด้อ
จากดีๆมา
เสียหายเลย
เสียหายเลย
ครับจากดีๆครับตัวดำๆเนี่ยครับ
พี่น้องก็จะไปหาปล่อยงัวของเขาเด้อ
ทีนี้มันตื่นมันดื้อ อยากชนคนเลยครับ
ที่อยู่ในคอกเนาะต้อง
เนี่ยตัวนี้นะครับผมตอนเอามาดีๆเนาะขึ้นรถมาดี
สายไฟเบรกก่อน คอกนี้ไม่มีของใครนะคะของตลาดนะคะเป็นความ
พูดหน้าตาจ้องเลย ผ่านเสือกไว้
อำนวยความสะดวกให้พี่น้องเท่านั้นเองนะคะ
ตะไล แม่สาวครับแปดพันห้าร้อย
ครับผมมาเจ้าแปดห้า
แปดสิบห้าแม่นี่ตัวผุนเหรอครับ
ใจให้เจ็ดพัน
ตัวนั้นเหรอครับ
ตัวนั้นมาเจ้าสี่สิบห้าร้อย
สี่สิบห้าร้อยอืมตัวนี้แปดสิบห้า ข้าวขาวครับตัวนั้นเรื่องเรื่องสี่สิบห้า
รถหมายเลขแปดสองเก้าเจ็ดสอง
แม่สาว
บนเนาะค่ะ
พอพอไงเราอยู่นี่เราให้เจ็ดพันแล้ว
จับเข้าลูกพี่จับเข้าดึงเลย
คือแนวเจ้าเจ้าขาผาขาสั่นไหมปล่อยผาขาเน่า
ขึ้นไปก็ร้อยนึง
<laughs> ถ้าขึ้นไปร้อยหนึ่งสองตัวก็สองร้อยไปสิเนาะ
สองตัวก็สองร้อย
เออ
ดึงไปดึงมาไปรถแจก
แปดสอง
เออ
เก้าเจ็ดสองศูนย์บน
เอาเอางอขึ้นรถงอเถิก
หมื่นสี่พันเนาะค่ะเอาง่วงไป
ซื้อไปเลี้ยง
ใช้เป็นตัวแทนอยู่นี่ก็มาจ่ายเงินไปเด้อ แปดสองเก้าเจ็ดสองศูนย์บนนะคะ
<coughs> มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคา ตัวนั้นมันต่อรองกันอยู่เด้อพี่น้อง รุ่นนั้น ก็เลยเช็คราคาให้ซื้อ อืม โอ้แน่นอนเนาะ เออง่ายไปเออเออ เขาท่าเขาท่าตัวเดียวพันนะครับแบบนี้
คุณว่า
อ๋อสองตัว คู่นี่หมื่นสี่ ถือตัวละเจ็ด คู่นี่หมื่นสี่ครับถือตัวละเจ็ดพัน ฮะ Sutthiwat ครับ แม่นบ่
ผมคอมเมนต์ให้อยู่
แม่นบ่ครับ โอ้มาซื้อไปเลี้ยงครับ
ผมมาถ่ายพี่
โอ้เขาท่าเขาท่า สองตัว หมื่นสี่ แก้วเลย